ทีนี้แม่ไปให้
อ๋ออ่ะ
แต่ผมจำความได้ว่าประมาณสักสี่ห้าขวบอะทุกตอนเย็นเนี่ยเขาจะมารับผมไปซื้อขนม
ค่ะ
แล้วปรากฏว่า ตัวของ น้องสาวแม่ผมเนี่ยก็คือลูกตาลเนี่ย เขาน่าจะโดนกดดัน ก็เลยกิน ยาตาย
กินยาฆ่าตัวตายเหรอ
ที่ของคนเราแม่งเวลาจะตาย เออผมคิดว่า เขาบังคับให้ตายหรือเปล่าไม่รู้คือพอกินปั๊บรู้เลยว่าเขากำลังกินยาตายก็พาไปโรงพยาบาล
อืม
จังหวะที่รถกำลังจะข้ามสะพานน่ะน้ำมันท่วมใหญ่พอดี พัดสะพานขาด
อุ้ยก็เลยไปโรงพยาบาลไม่
ก็เลยไป
ไปไม่ได้พี่
ถูก
เหรอ เหมือนคนเหมือนคนจะไป
ซึ่งซึ่งอันนี้หมอปลารู้สึกว่าเป็นการเล่นของไหมคะหรือว่าเขาไปของเขาเอง
ผมคิดว่ามันเป็นกรรมของตาด้วยไหมอ่ะคือคุณไปทำเขาไปทั่วหมดเลยสุดท้ายลูกสาวคุณน่ะ
เออ
กินยาตาย
อืม
เราไม่รู้เขาผิดหวังหรือเขาโดนกดดันเรื่องอะไร
ค่ะ
แล้วพี่พี่ป๋องแล้วเขาเล่าว่าจะมีดอกพิกุลขึ้นที่มือ
อืม
เขาชื่อน้าน้อง
อืม
ผมเรียกเขาน้าน้อง
ค่ะ
ทีเนี้ยพอทีเนี้ย พอเขาตายปั๊บผมไม่รู้
อืม
แต่แม่ผมเนี่ยสังเกตวันที่ น้องเขาตายได้สามวันเนี่ย
อืม
เขาสังเกตเห็นผมว่าเวลาพบค่ำเนี่ยผมจะไปยืนคุยกับใครไม่รู้
ครับ
ทีนี้แม่ก็สังเกตว่าเฮ้ยลูกกู สงสัยต้องคุยกับอีน้องแน่ก็คือน้องสาวเขาแน่
ตอนนั้นหมอปลาอายุประมาณเท่าไหร่คะ
อืม
ผมว่าไม่เกินสี่ห้าขวบ
ก็เด็กน้อยอยู่เลยอ่ะ
อ๋อยังเด็กอยู่
อันนี้คือผมไม่รู้แต่แม่มามาบอกว่าเห็นคุย
อืม
เฮ้ยแต่เด็กสี่ห้าขวบรู้เรื่องนะเพราะว่าลูกลูกชายคนเล็กพี่ก็ห้าขวบรู้เรื่องนะ
ค่ะ
คือคุยนี่
แต่คงจำอะไรไม่ได้อ่ะ
ใช่พี่แต่แม่เล่าให้ฟังตอนที่เราเริ่มประมาณสักเกือบสิบขวบแล้ว
อืม
ทีนี้แม่ก็บอกว่า อีน้องวันนั้นมึงมาขอ ลูกกูเป็นลูกมึงกูไม่ได้ให้มึงจะมาเอาลูกกูไม่ได้ เหมือนพูดกักไปแล้วว่า
พูดลอยๆไปเลย
อ่าแสดงว่ามึงอ่ะน่าจะเอาลูกเหมือนว่า น้องสาวน่าจะมาเอาผมไปอยู่ด้วย
อืม
ในความคิดของแม่
เออ ค่ะ
เนี่ยเราก็เริ่มเจอผีประมาณสักสี่ห้าขวบ
อ๋อนั่นก็เลยเป็นเหมือนจุดที่แบบมองเห็น
จุดเริ่มต้น
อ่าทีนี้มันเริ่มป่วยพี่ป๋อง ผมเนี่ยเป็นคนสามวันดีสี่วันผมป่วยบ่อยมาก
อืม
แล้วแม่บอกว่าเวลาผมป่วยปั๊บผีไม่มาเข้า
ผีผีเข้า
ผีเข้าผมแต่ผมไม่รู้ตัวนะ
อ่า
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งหลังหลังหลังจากที่ว่าเราเริ่มเจอผีเราก็จะเริ่มป่วยบ่อย
ตอนนี้คือโตแล้ว
อันนี้ โตประมาณสักแปดเก้าขวบ
อืม
ประมาณสักแปดเก้าขวบเนี่ยวันนั้นเนี่ย ผมป่วยหนัก แม่ก็เลยพาไปหาหมอชาวบ้านแต่เวลาจะ ไปหาหมอเนี่ยแม่ก็ต้องปั่นจักรยานผมก็นั่งท้ายจักรยานไป พอหาหมอเสร็จปั๊บ ผมต้องขับรถผ่านหน้าโรงพยาบาลบ้านลาด ผมก็นั่งอยู่ข้างถนนพี่ป๋อง และและไอ้ตรงข้ามเนี่ยมันก็เป็นคลองชลประทานอยู่ข้างล่าง มันตรงข้ามถนนพี่ป๋องนะแล้วก็มีต้นกลางใหญ่อยู่
อืม
ที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าพอไปถึงตรงนั้นปั๊บผมบอกแม่ จะอาเจียนแม่ก็เลยจอดจักรยานผมก็นั่งพี่ป๋องจังหวะที่เรานั่งอยู่เนี่ย มันเหมือนใครมาถีบผมเนี่ยตกลงไปในคลอง
อืม
พอตกลงไปในคลองครับแม่ก็ยังไม่คิดอะไรก็กลับมาบ้าน พี่ป๋อง ซึ่งต้นกลางปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่นะที่โรงพยาบาลบ้านล่าง
อืม
อืม
นี่พี่ป๋อง
แสดงว่าเขาเจอพี่หมอปลาตั้งแต่ตรงหน้าโรงพยาบาลแล้วแล้วเขาก็คง
คือผมนั่งเหมือนว่าจะอาเจียนแล้วก็เหมือนใครถีบลงไปตกไปในคลอง
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็มาเข้า พอมาเข้าทีนี้แม่ก็บอกว่ามึงออกจากลูกกูไปเดี๋ยวพอลูกกูหายแล้วเนี่ย จะให้มันเนี่ยเอาเหล้าขาวเอาขนมต้มแดงขนมต้มขาวพวกหมูแทนเนี่ยเหมือนพวกคนเอาไปเส้นไหว้มึงกินกัน
อืม
พอหายพอผีออกปั๊บ
ครับ
แม่ไม่ทำ
อืม
แม่แม่ไม่ทำด้วย
เออ
แม่บอกว่าถ้าทำไปแล้วอ่ะเดี๋ยวคราวหน้า อาจจะทักอีก
มันอาจจะกลับมาได้
มันทักเราอีกเสียชีวิตเนี่ยเวลาผมป่วยพี่บอก จะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ผมเลย พอตกกลางคืนตีหนึ่งตีสองผีมันจะมาเข้า
เป็นอย่างนี้ตลอด
เป็นแบบนี้ตลอดแต่คนที่จะมาเฝ้าแทนก็คือ แม่ของพ่อพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ทุกคนจะกลัว จะกลัวว่าคราวน้อยอย่าให้ผีเข้าไปเพราะถ้าเข้าจะมาคุย
อืม
วัน
เมื่อกี้ไปดูพ่อถ่ายรายการอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ แล้วคนนี้คือคิดว่าพ่อคุยกับเขาทำไม บอกค่อยๆเราคิดว่าเอ๊ะเราคุยกับลูกเรามองเห็นหรือเปล่า จริงๆหนูมองเห็นปะ ไม่เห็นเห็นบอกแม่ดิ มายิ้มเล็กยิ้มน้อยตาหวานเล็กตาหวานน้อยอร่อยถอยถอยอร่อยถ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 อยโอ้ไม่ได้เล่นแรงไม่ได้ค่ะ วันนี้แต่สวิตกระโปรงเล่นแรงไม่ได้นะคะ วันนี้หนูมาทำอะไรคะไอ้ยิ้มหวานกันตาเล็กตาน้อยให้ดูก่อนอาจิว ตาเล็กตาน้อยดิค่ะ อ่ะดูจ้าก่อนดูจ้ากันตบมือกับแม่กันมา ท้าไฟกันเลยตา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 อ่าตบมือตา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 แล้วแล้ว ตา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  มันตลกนะมาส่งพ่อตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพด้วยไหม แล้วหนูก็ต้องไปหาหมออีกแล้ววันจันทร์หนูก็ต้องไปหาหมออีก ตายแล้ว หาหมออีกแล้ว หาหมออีกแล้วตาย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 สวัสดีพ่อแม่แม่ก่อนคิดถึงไหม คิดถึงหนูไหมคะ ว้ายไอ้ยิ้มหวานตาเล็กตาน้อยพ่อแม่แม่ดูก่อนเนาะตาเล็กตาน้อยก่อนค่ะ อาตาเล็กตาน้อยก่อนค่ะ ตาเล็กตาน้อย ตาเล็กตาน้อยก่อนตาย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  ตะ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 แล้วมาเต้นให้ดูก่อนเต้นให้พ่อว่าแม่ดู เอ้าพี่เจี๊ยบหายไปหลายวันแล้วป้าย่า
อืม
พี่เจี๊ยบเป็นไรคะไม่เห็นตั้งหลายวันละ
ป่วย
เป็นอะไรป่วย เป็นอะไร
ท้องเสีย
เสียหวย หรืออะไรนะ
โดนหวยกิน
โดนหวยกิน เลยป่วย มันเล่นเยอะขนาดนั้นเหรอเจี๊ยบอะ
โอ้เยอะ
ฮะ
บ้านทุ่มบ้านรถทุ่มรถ
พี่เจี๊ยบเล่นเหรอลูกเหรอเล่นไหม หนูรู้ไหม เอ๊รู้หรือไม่รู้นะ พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบเล่นหวยเยอะป่ะลูก ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิด ใช่ไหม จริงเหรอ ที่ไหนบ้าง ฮะ เฮ้ยจริงเหรอลูก แล้วพี่เจี๊ยบบอกอะไรกับหนูอีก ฮะ เหรอ จริงอะ จริงเหรอ ลูกหมู แต่พี่เจี๊ยบรู้นี่หนูโดนเลยนะแล้วหนูบอกหวยเขาถูกไหมไหนบอกหวยแม่ถูกไหมจริงอะ จริงเหรอ แล้วพี่เจี๊ยบก็ซื้อตามหนูบอกเลยเหรอ แล้วหนูบอกอะไรไปบ้าง งวดหน้าพี่เจี๊ยบถูกไหมลูกบอกดิ อ๋อหลับเป็นลม
ทีนี้หนูง่วงแล้ว
อะไรนะ
ตอนนี้หนูเริ่มง่วงแล้วค่ะ
จริงปะ จริงไหมลูก เลขอะไรคะ ถ้าหนูทำมืออะทำมือทำมืออะใบหวยพี่เจี๊ยบ
เด็ก เด็กอะไรไม่มีคอ
เก็บไว้บ้าน ไหนเลขอะไรบอกพี่เจี๊ยบเรียวหน้าเรียกอะไรพี่เจี๊ยบ อ๋อ ฮะ
ห้า
ห้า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 อะไรนะอีกทีเด้
ห้าห้า
ขออีกรอบอีกรอบอีกรอบไม่ได้ยินอะไรนะขออีกรอบ
มาปะตอง ปะตองฟังสิ
ฝุ่นฝุ่นน้องเดี๋ยวไอ
ปะตองฟังสิรู้นั่นอะไร
งวดหน้าอะไรคะ ฮะ ฮะ
ห้า
หกหก ห้าหก
ห้าห้า ห้าห้า
อะไรนะ
ห้าห้า
แทงไปเถอะสี่ปีออก
ฝุ่นที่เสื้อแม่ใช่ไหม
สี่ปีออกทีอ่ะ สี่ปีออกที
ไม่ออกหรือไม่ออกถูกถูกไหมถูกไหมเลขเนี้ย เอาละแล้วก็ยี่แล้วเดี๋ยวถอดฟิตมูดแล้ว อ้ายตู่ตู่ อะตู่ตู่ สวัสดีพ่อพ่อแม่ก่อนบ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบาย
โอ้โหหาไม่กลัวสตรีเลยเธอ
บ๊ายบายกะ
ปิดปากเลยจ้าที่หลังอ่ะปิดปากหน่อยจ้า
บ๊ายบายบายกะบ๊ายบายบายกะเร็ว เร็วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเร็วเร็วเร็ว เร็ว วันศุกร์ก็ต้องไป ประจวบต่อไปไหม น้องไปหรือไม่ไป อืออือแล้วป้า
พรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้วันพฤหัส
พรุ่งนี้วันอะไร
พรุ่งนี้พฤหัส แล้วป้าย่าเป็นไรอ่ะ
ไม่ค่อยสบาย
โดนเหมือนกัน หวัดเหรอ
เปล่า
หวยแดก
ทะเลาะกับผัว
ทะเลาะกับผัวเอ้าสรุปว่าโสดหรือมีผัวแล้วเนี่ย เขามียัง
ไม่ตอบเขาบอกไม่ก็ไม่รู้
เขา อืม
ไม่ต้องฉาย
แล้วตอนนี้เขาว่าไงแล้วเขาเคลียร์เรื่องหัวใจกัน
เขาบอกว่า
อืม
วันที่สิบสิบเจ็ดเราไปขอยากันที่อำเภอ
จริงว่าลูก
สิบหก สิบเจ็ดขอยา
ไม่เอาอยู่กับแม่เขาหย่ากันจริงปะ
เพราะเขาถูกหวยวันที่สิบหกสิบเจ็ดก็เลยไปขอยา
นี่ดูกอย่าเนี่ย
สะใจเหรอ
เขาทำตาหวานค่ะ
สะใจเหรอ
เขาหย่ากันจริงไหมลูก จริงปะ อ๋อจริงแล้วหนูรู้จริงปะ จริงปะลูกจริงปะ คิดไม่ออก
คิดหนัก
โอเคบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย